Fais, fais le tour du monde, machallah. T'es pas comme les autres, machallah. Tu penses à moi, c'est très bien. T'es dans la
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เจคอบ Trader นะครับ
สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่สนใจในการเทรดนะครับหรือสนใจหารายได้จากการเทรดนะครับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการเทรดบนคอมพิวเตอร์นะครับตั้งแต่เริ่มต้นนะครับจนสามารถทำกำไรได้ให้เพื่อนๆที่เป็นมือใหม่นะครับสามารถลงมือทำได้ทันทีนะครับหลังจากดูคลิปนี้จบได้เลยโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันทำยังไงก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหานะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามให้หน่อยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับผมก่อนอื่นเลยนะครับสามารถสมัครบัญชีนะครับมีลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับในส่วนขั้นตอนของการสมัครนะครับผมก็ให้กรอกอีเมลนะครับแล้วก็สร้าง password ขึ้นมานะครับแล้วก็กดติ๊กถูกนะครับผมแล้วกดสร้างบัญชีได้เลยเมื่อสร้างบัญชีเสร็จแล้วนะครับอินนะครับจากที่เราสมัครบัญชีไปนะกรอกอีเมลแล้วก็ password นะครับแล้วกดล็อกอินได้เลย สำหรับเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่นะครับยังไม่รู้จัก แปด เอ็กซ์ Trade นะครับยังไม่รู้ แปด เอ็กซ์ Trade ทำเงินยังไงการทำกำไรของ แปด เอ็กซ์ Trade นะครับคือการคาดการณ์ว่ากราฟในอนาคตข้างหน้านะครับราคาจะสูงขึ้นหรือต่ำลงกว่าราคาปัจจุบันนะครับ
ตัวอย่างนะครับอย่างคู่เงิน อี ยู อาร์ ยู เอส ดี นะครับคู่นี้นะเราคาดการณ์ว่าในอีกหนึ่งนาทีข้างหน้านะครับราคาจะสูงกว่าราคาปัจจุบันนะครับเราก็จะกดซื้อที่ตรงนี้นะครับผมเราก็รอเวลาให้ครบหนึ่งนาทีนะครับผม อย่างอันนี้นะครับเราคาดการณ์ถูกต้องนะครับเราก็จะได้กำไรครับผมแต่ถ้าราคาวิ่งลงมาจบต่ำกว่าจุดที่เราซื้อนะครับเมื่อกี้นะเราก็จะขาดทุนนะครับในส่วนของเทคนิคนะครับผมก็มีมาแนะนำเพื่อนๆด้วยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆนะครับที่เป็นมือใหม่นะครับสามารถดูและลงมือทำตามได้ทันทีเลยนะครับดูตัวอย่างอันนี้นะครับจะเป็นประวัติการเทรดนะครับผมก็เอามาให้ดูเป็นแรงผลักดันให้เพื่อนๆสู้ๆนะครับถ้าอยากจะมีรายได้เสริมแบบนี้นะครับผม
โอเคครับผมจะมาสอนวิธีใช้งานสคริปต์นะครับผมในการช่วยเทรดนะครับผม
สำหรับตัวสคริปต์ที่แจกฟรีนะครับก็ให้กดลิงก์เข้ากลุ่มนะครับผมทักหาแอดมินของเราได้เลยนะครับแอดมินก็จะให้ลิงก์สคริปต์ไปนะครับผมอันนี้แจกสคริปต์ฟรีนะครับผมก็ให้ทักเข้ามาในกลุ่มนะครับผม
กดขึ้นมานะครับผมเพื่อนๆจะเห็นสคริปต์นี้นะครับก็ให้ทำการ Copy ทั้งหมดเลยนะครับผมก็ลากนะครับแล้วก็ลงมาด้านล่างสุดเลยนะครับจนถึงคำว่า end ตรงนี้นะครับแล้วกดคลิกขวานะครับผมกดคัดลอกนะครับโอเคนะครับเราก็ไปที่ แปด เอ็กซ์ Trade นะครับผมมาที่ตัวชี้วัดนะครับอันนี้นะ แล้วก็มาที่สคริปต์นะครับผม add new script นะครับ ก็กดได้เลยนะครับ ก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับผมก็ให้เพื่อนๆลบออกนะ คลิกลากนะครับ แล้วกด delete นะครับ แล้วก็เอาข้อความที่เราคัดลอกมาเมื่อกี้นะครับ กดวางนะครับผม กด Ctrl V นะครับ วางลงไปนะ โอเค เสร็จแล้วนะครับ ก็กดบันทึกได้เลย เห็นไหมครับ ก็ได้เครื่องมือ เอ็ม เอ Cross เข้ามาในกราฟแล้วนะ มันจะอยู่ในตรงนี้นะครับ ตัวชี้วัดนะ แล้วก็สคริปต์นะครับ เป็น เอ็ม เอ Cross นะครับ กดขึ้นมานะครับ ก็จะขึ้นหน้าตาลูกศรให้เข้าเทรดนะครับผม แล้วเราก็จะเพิ่มอีกตัวนะครับ เป็นตัว Sto นะครับ เราจะดู สอง ตัวคู่กันนะครับผม ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ ผมก็เหมือนเดิมนะ ก็ลากทำการคัดลอกนะครับ แล้วก็ไปที่ แปด เอ็กซ์ Trade นะครับ มาที่ตัวชี้วัดนะครับผม ก็มากดสคริปต์นะครับ add new script นะ แล้วก็ลบสคริปต์อันเก่าออกนะครับ แล้วกด Ctrl V ในการวางนะครับ เสร็จแล้วกดบันทึกนะครับผม เห็นไหมก็จะขึ้น Stochastic มานะครับ แล้วก็มาที่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะขึ้น Sto มาแล้วนะครับ ตรงนี้นะ ถ้าใครไม่ขึ้นด้านล่างอันนี้นะครับ ก็มากดที่สคริปต์นะครับ แล้วกดอันนี้ก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับผม โอเค ต่อไปนะครับ เราก็จะไปดูการเข้าออเดอร์กันนะครับ ว่าไอจากลูกศรอย่างเงี้ยมันเข้าออเดอร์ยังไงนะครับ ให้ออเดอร์มีความแม่นยำนะครับผม
วิธีการเข้าออเดอร์นะครับผมคือมีลูกศรสีเขียวมานะครับผมชี้ขึ้นนะครับ แล้วก็ให้มาดูที่ตัว Sto นะครับ ก็อยู่ใกล้เส้นสีแดงนะครับ เราจึงจะเปิดซื้อขึ้นนะครับที่แท่งถัดไปนะครับผมเงื่อนไขก็ง่ายๆเลยนะครับ มีลูกศรมานะครับ เราก็รอลูกศรมันไม่หายนะครับ ผมก็รอปิดแท่งนะครับ เราก็เปิดออเดอร์ถัดไปได้เลย ซื้อขึ้นได้เลยนะครับผมหลักการก็คือง่ายๆเลย แล้วก็เงื่อนไขที่สองก็คือให้ดู Sto มันอยู่โซนล่างนะครับ เส้นสีแดงนะครับ ก็คือมันไม่เกิน ห้าสิบ ขึ้นไปนะครับ เราก็สามารถทำการซื้อขึ้นได้นะครับ โอเค ต่อมานะครับ ฝั่ง sell กันบ้างนะครับ มีลูกศรสีแดงชี้ลงนะครับ แล้วก็ตัว Sto นะครับ ก็อยู่บนเส้นสีเขียวด้วย ก็อยู่สวยเลยนะครับ ผมเป็นการ overbought นะ แรงซื้อเยอะเกินไปนะครับ ก็เลยทำให้เกิดการเทลงมานะครับ แบบนี้เลยนะครับผมก็ทำการ sell นะครับ ก็จะตรงข้ามกับ ออเดอร์ buy เมื่อกี้เลย เงื่อนไขก็มีแค่สองเงื่อนไขนะครับ ก็ลูกศรชี้ลง รอปิดแท่งลูกศรยังอยู่ confirm นะครับ แล้วก็เปิดออเดอร์แท่งถัดไปได้เลยนะครับผม ส่วนเงื่อนไขที่สองนะครับ ก็ให้ดูตัว Sto นะครับผม ให้มันอยู่โซนด้านบนนะครับ ใกล้เส้นสีเขียวมากยิ่งดีนะครับ อยู่เลยเส้นสีเขียวด้านบนไปยิ่งดีนะครับ โอเคครับ นี้เป็นตัวอย่างจริงนะครับผมก็เซตจำนวนเงินที่เราจะเทรดนะครับผม แล้วก็เตรียมนะครับรอกดขึ้นนะครับ ตรงที่วิ ศูนย์ศูนย์จุดสามศูนย์ นะครับผมก็จะเปิดออเดอร์ขึ้นนะครับ เนื่องจากมันมีลูกศรมาแล้วนะครับผม แล้วก็ตัว Sto นะครับ ก็อยู่โซนด้านล่างนะครับผม นะครับ อันนี้ก็เป็นการเทรดหนึ่งนาทีนะครับผม อ่า นะครับ เปิดออเดอร์มาแล้วนะครับผม ตอนนี้นะครับ ก็เปิดออเดอร์ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็รอลุ้นนะครับ ให้กราฟมันวิ่งไปถึงเส้นสีแดงนะครับ มีเวลาบอกอยู่นะครับ ใช้เวลาหนึ่งนาทีนะครับ ในการที่กราฟที่จะวิ่งไปถึงนะครับผม ระหว่างนี้นะครับ เราก็รอนะครับ ให้กราฟมันวิ่งไปถึง ที พี นะครับ เพราะว่าเราเทรดตามเงื่อนไขครบทุกเงื่อนไขแล้วนะ ก็คือมีลูกศรมานะครับ แล้วก็ตัว Sto ก็อยู่ล่างนะครับ ไม่ถึงเส้นกึ่งกลางนะครับ เส้นกึ่งกลางนี้คือ ห้าสิบ นะครับผม คือถ้าอยู่โซนด้านล่างเนี่ย แล้วมีลูกศรมาเราก็เล่นได้นะครับผม เดี๋ยวท้ายๆคลิปนะครับผมก็จะมีเคล็ดลับนะครับ ในการบริหาร เดินเงินยังไงนะครับสำหรับเทคนิคนี้ให้อยู่รอดนะครับผมก็รอดูกันนะครับ ให้จบคลิปเลยนะครับผม โอเค ตอนนี้นะครับก็ใกล้ชนะแล้วนะครับผม ก็ลุ้นนะครับ ปิ้งนะครับ โอเค win สวยๆนะครับ ไม้นี้สำหรับ ออเดอร์ buy นะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูตัวอย่าง ออเดอร์ sell ออเดอร์จริงกันนะครับผม โอเค อันนี้นะครับก็เป็นตัวอย่าง ออเดอร์ sell นะครับ ก็คือมีลูกศรชี้ลงนะครับผม ก็เซตเวลา หนึ่ง นาทีนะครับ แล้วก็เตรียมจำนวนเงินให้พร้อมนะครับผม ก็เตรียมกดซื้อลงนะครับผม ตรงวิที่ ศูนย์ศูนย์จุดสามศูนย์ นะครับผม ก็เห็นไหมครับว่าตัว Sto นะครับ ก็อยู่ด้านบนเหมือนกันนะครับผม นี้ยิ่งเป็นแท่งแดงแรงเลยนะครับ ก็เปิดออเดอร์ครับผม เปิดออเดอร์ลงมาแล้วนะครับ โอเค แล้วก็รอลุ้นนะครับ ระยะเวลา หนึ่ง นาทีนะครับผม ที่กราฟจะวิ่งไปนะครับ ก็กราฟก็เทลงมาแล้วนะครับ ออเดอร์ sell นะครับ ก็เงื่อนไขนะครับ ก็ตรงข้ามกับออเดอร์ buy เลยนะครับ เราก็เน้นเล่นโซนนะครับ ใกล้เส้นสีเขียวนะครับ ตัว Sto นะครับ แล้วก็มีลูกศรสีแดงนะครับ เราก็เข้าได้เลยนะครับ อย่างนี้นะครับผม อ่า แล้วก็เหลือเวลาอีกประมาณ สิบ กว่าวินะ ลงมาขนาดนี้นะครับ น่าจะปิด win สวยๆนะครับผม ตอนนี้ก็เขาดาวกันนะครับ หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ปิ้งนะครับผม ก็ win นะครับ โอเค เดี๋ยวต่อไปนะครับ ผมก็จะสอนเทคนิคนะครับ ในการ บริหารเงินนะครับ ตามเทคนิคนี้ทำยังไงนะครับ เพื่อที่จะมีอัตราชนะที่สูงนะครับผม โอเคครับ เมื่อเพื่อนๆเห็นกราฟแบบนี้นะครับ ก็คือกราฟมันวิ่งไปเป็นแนวนอนนะครับผม แล้วมันเท่าๆกันหมดเลยอย่างนี้นะครับ เราจะไม่เข้าเทรดนะครับ ให้สังเกตที่ตัว Stochastic นะครับผม เห็นไหมครับว่าเส้นมันอยู่ตรงกลางนะครับของเส้น ห้าสิบ เลยนะครับผม อย่างนี้นะครับเราจะไม่เข้าเทรดนะครับ เราจะเน้นเทรดนะครับ ตรงที่มันเป็นเทรนขาขึ้นยิงยาวๆนะครับ ก็คือตัว Sto นะครับ อยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็เราจะเน้นเทรดที่ตัว Sto อยู่ด้านล่างนะครับ ก็คือต่ำกว่า ห้าสิบ หรือสูงกว่า ห้าสิบ นั่นเองนะครับผม ก็คือเป็นเทรนขาขึ้นเทรนขาลงนะครับ ถ้าเทรน sideway แบบนี้นะครับ เราจะไม่เข้าเทรดนะครับ นี่เป็นตัวอย่างการเทรดนะครับผม ผมจะเทรดให้ดูนะ โดยใช้หลักการในการทบไม้นะครับ สามไม้นะครับผม ก็คืออันนี้นะครับ มีสัญญาณ buy มานะครับผม ก็จะเซตเวลาในการเทรด หนึ่ง นาทีนะครับ ตัว Sto นะครับ ก็ confirm แล้วนะครับว่ามันอยู่ข้างล่างนะครับ ลูกศรชี้ขึ้นข้างบนนะครับ เราจะรอกดขึ้นนะครับ ตรงที่ ศูนย์ศูนย์จุดสามศูนย์ นะครับผม เราก็จะเปิดออเดอร์ขึ้นนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นการเข้าออเดอร์แบบปกติเลยใช่ไหมครับผม แต่นะครับ เรานะครับจะมีการเตรียมในการเข้าไม้สองและไม้สามด้วยนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ตอนนี้นะครับก็จะเปิดออเดอร์ขึ้นนะครับผม ก็เปิดขึ้นมานะครับผม ก็รอเวลานะครับผม เห็นไหมครับว่ากราฟมันไม่ได้พุ่งขึ้นไปเลยนะครับ กราฟมีการย่อกลับลงมานะครับผม ผมก็เตรียมตังค์เพิ่มเข้าไปนะครับ จากไม้แรกที่ผมลงไปก็คือ หนึ่งร้อย นะครับ ผมก็ลงไปเป็น สองร้อย นะ เพื่อที่ผมจะได้ผลตอบแทนกลับมา เพื่อชดเชยกับไม้แรกนะครับผม อ่า นี่นะครับ ผมก็เตรียมพอถึงวิที่ สามสิบ นะครับ สามเหลือ สามสิบ วิสุดท้ายนะครับ ผมก็เปลี่ยนเวลานะครับ เห็นไหมว่ามันใกล้หมดเวลาแล้วนะครับ ผมก็เตรียมไม้สองนะครับ ในการที่จะเข้าออเดอร์ไม้ที่สองนะครับ แล้วก็รอเหมือนเดิมนะครับ ให้มันถึงที่ ศูนย์ศูนย์จุดสามศูนย์ นะครับ เราก็จะเปิดออเดอร์เหมือนเดิมนะครับผม อ่า นี่นะครับ เตรียมกดนะครับ ปึ๊บนะครับผม ก็เปิดออเดอร์ไม้ที่สองขึ้นมาแล้วนะครับ ไม้นี้นะครับ ผมก็ใส่ไป สองร้อย นะ อ่า กราฟก็มีการย่อลงมานะครับ ก็ยังไม่เขียวเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็เตรียมเซตเงินนะครับ ก็คือเป็น สี่ร้อย นะครับ สำหรับไม้สามนะครับ อันนี้เป็นการเดินเงินจากไม้ หนึ่งร้อย ไม้แรกนะครับ ผมก็แนะนำเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับผม อ่า เมื่อเราเซตเงินนะครับ เราก็เตรียมเซตเวลานะครับ เซตเวลา เซตเงิน เซตเวลา เห็นไหมครับ ก็กดเครื่องหมายบวกขึ้นมาได้เลยนะ แล้วก็เซตเงิน เซตเวลานะครับ เป็น หนึ่ง นาทีเหมือนกันนะครับ แล้วก็รอดูนะครับ ที่วิ ศูนย์ศูนย์จุดสามศูนย์ นะครับ ถ้าไม้นี้มันปิดเขียวนะครับ เราก็ไม่ต้องเปิดไม้สามไปนะครับผม อ่าแล้วก็มารอลุ้นกันนะครับผม ตอนนี้เหลือไม่ถึงสิบวิแล้วนะครับผม อ่าดูทรงไม้นี้นะครับ จะไม่ต้องเปิดเพิ่มนะครับผม ก็ win สวยๆที่ไม้สองนะครับผม อันนี้นะครับก็เป็นเคล็ดลับในการเทรดนะครับ ที่จะเพิ่มความแม่นยำในการเทรดให้กับเพื่อนๆมากขึ้นนะครับ ก็เอาไปลองใช้กันดูนะ ครับเป็นยังไงกันบ้างครับ พอจะทำกันได้ไหมครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับผมก็ต้องอาศัยการฝึกฝนนิดนึงนะครับ แนะนำว่าเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่นะครับ ยังไม่เคยเทรดออปชันมาก่อน ให้ใช้บัญชีทดลองก่อนนะครับ แล้วพร้อมเมื่อไหร่นะค่อยเติมเงินจริงก็ได้ ในสถานการณ์จริงนะครับ เพื่อนๆอาจจะต้องรอออเดอร์นานหน่อยนะครับ เพราะว่าในแต่ละวันนะครับกราฟจะไม่เหมือนกันนะ บางวันอาจรอเป็น หนึ่ง ชั่วโมงนะครับกว่าจะได้เข้าออเดอร์นะครับ หรือบางวันรอไม่กี่นาทีก็ได้เข้าออเดอร์แล้วนะ อย่างตอนที่ผมนั่งเทรดนะครับ ผมก็ไล่ดูกราฟไปเรื่อยๆนะว่ามีกราฟไหนพร้อมเซตเทรดของเราบ้างสำหรับผมนะครับวันไหนดูทรงพอจะเซตเทรดได้ก็จะเข้าเทรดนะครับ แต่ถ้าวันไหนไม่ได้จริงๆนะครับเราก็จะไม่ได้เข้าเทรดนะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วนะครับการไม่ได้กำไรยังดีกว่าการขาดทุนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มีข้อสงสัยหรืออยากจะพูดคุยสอบถามอะไร ก็สามารถแสดงความคิดเห็น หรือทักเข้ามาพูดคุยในกลุ่มมีลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ